สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ มื้อนี้ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านผม จัดรายการแต่เช้า วันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขุนพ้นกล้า ข้องเมืองจังเฮืองหุง ขุนขี่ย่าน แปลงบ้านบ่เฮือง นี่คือพญาภาษิตอีสานบ้านเฮาบ่ไว้ เป็นขุนเป็นผู้ปกครองเป็นผู้นำต้องกล้าหาญต้องกล้าตัดสินใจ ตัดสินใจต้องถูกต้องบนพื้นฐานของหลักวิทยาศาสตร์ บ่เพ้อบ่ฝัน บ่ใส่อารมณ์ฉุนเฉียว เดี๋ยวอารมณ์วูบวูบวับวับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับ เมื่อวานมีเรื่องน่าสนใจลุงโทนี่วูดซัม ทักษิณชินวัตร เพิ่นจัดรายการคลับเฮาส์ของเพิ่น บอกว่าวัคซีนเนี่ยคันหาบ่ได้นี่มอบอำนาจให้เล่าที่ มอบอำนาจให้ทักษิณเพิ่นสิไปหามาให้ เงินทองกู้กู้มาแล้วหนึ่งล้านล้านกู้อีกเพิ่มอีกห้าแสนล้าน สิไปยากหยังก็เอาเงินกู้นั่นล่ะไปซื้อวัคซีนมาบ่ต้องไปขอบริจาคกับไผมันเป็นอยากอายเขา วิสัยทัศน์ในการบริหารศาสตร์บ้านเมืองระหว่างทักษิณชินวัตร กับประยุทธ์จันทร์โอชา มันห่างกันหลายหลายครับ ประยุทธ์ผมก็เห็นเพิ่นก็อยากให้เว้าแบบสุภาพ อย่าปล่อยอย่าด่าเพิ่นหลาย ผมก็บ่เคยเห็น นายกรัฐมนตรีท่านใดผู้ใดครับ เดี๋ยวนี้ผมอายุกะหลายแล้วละ บ่เคยเห็นนายกผู้ใดถืกด่าปานประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ผมก็สิพยายามเว้าสุภาพกับเพิ่นแต่ว่าพฤติกรรมในการบริหารราชการแผ่นดินของเพิ่นที่ผ่านมา บ่เป็นตาเว้าดีนำ คนอีสานนี่คันคันได้ป้อยได้ด่าเนี่ยมันเจ็บมันเลิกแท้ๆเลยครับบักฮากินตับกินปอดกินไส้มึงเอ้ยบักปอบ โอ้ยคันคันพวกเฮาได้ด่าแล้วบ่บ่ต้องห่วงครับ เพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์จันทร์โอชานี่เอิ้นคุณได้มื้อนี้เนาะ หาเทื่อเพิ่นสะเทือนสร้างเพิ่นเพิ่นอยากให้พี่นอกพี่เฒ่า อยากหมอบอยากค้านไปหาเพิ่น เป็นพลทหารในกองทัพ <laughs> ครับมันไปบ่รอดหรอกครับ คุณ เรื่องวัคซีนเรื่อง โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยโอ้มันหลายมันแรงมีพัน แปรแปรพันเป็นพันเดลต้าอีหยังต่างๆนี่ครับจะต้องจัดหาวัคซีนให้มาฉีดให้แก่พี่น้องประชาชนโดยไวที่สุด คันรัฐบาลบ่มีปัญญาครับก็ให้คุณทักษิณชินวัตรเพิ่นจัดหาให้ก็ได้ เพิ่นมีหมู่มิตร ทั่วโลกเบิดสู่ประเทศครับเพิ่นสามารถไปเจรจาแทนแต่ว่าขอให้มอบอำนาจให้ ผมคิดว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลชุดนี้คงสิบ่มอบดอก แต่ว่าคันมอบอีหลีเด้อเพิ่นเฮ็ดได้ครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการที่เป็นนายกรัฐมนตรีเกิดสึนามิเกิดโรค กินกินไก่บ่ได้นะครับเนาะโรคซ่าโรคหยังโอ้เพิ่นก็สามารถ นำพาประเทศชาติไปสู่ ผ่านอุปสรรคไปได้ แผ่นดินไข่สิเอาหยังมาตุ่มห่ม แผ่นดินออกหมากไม้ ยาแก้แม่นหยังเพิ่นว่า แผ่นดินคือประเทศนี่ แผ่นดินไข่มันเจ็บไข้ได้ป่วยนี่สิแผ่นดินไข่สิเอาหยังมาตุ่มมาห่มเอาอะไรมาห่มให้ แผ่นดินออกหมากไม้ไข่ทรพิษนี่สิจัดยาอีหยังแผ่นดินกำลังเป็นโควิด สิบเก้า สิเฮ็ดจังไดประชาชนจังสิบ่ได้ล้มเสียหายตายเสียจากต่อหน้าต่อตาบ่มีโรงพยาบาลเตียงบ่พอผลักออกไปอยู่ต่างจังหวัดไปติดอยู่ต่างจังหวัดบ่มีแผนการแผนงานทั้งเบิดเว้าสัมภาษณ์ก็ย้อนแย้งกันไปนี่แหละครับผมก็บ่อยากไปด่าแล้วดอกประยุทธ์จันทร์โอชา บอกคนแมนเล่าก็เฮาได้ซ้ำเอาผีบ้า ซ้ำซ้ำได้ผีบ้ามา ได้ค้อน ได้ผู้ใหญ่บ้านเป็นผีบ้าโวยไงซะเนาะ <laughs> ประเทศชาติก็ยุ่งที่แหละครับไล่ เขาไล่คือหมูคือหมาเนี่ยยังหน้าด้านอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องวัคซีนเรื่อง ตรวจเชิงรุกนะครับตรวจตรวจให้พ่อเชิงรุกครับอันนี้เห็นใจบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาลครับที่เพิ่นเฮ็ดงานหนักแต่ว่าผู้นำนี่บ่แม่นว่าผู้นำแน่เลยครับ นำต้องนำอีหลีครับ ขุนพ้นกล้าข้องเมืองจังเฮืองหุงขุนขี่ย่านแปลงบ้านบ่เฮืองครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นเป็นขุนขี่ย่านบ่ย่านเพราะว่ากลัวเพราะว่าบ่มีพื้นฐานความรู้ใดๆทั้งสิ้นครับ บ่มีหยังเรียนทหารมาสิบ่ฮู้จัก เรื่องเศรษฐกิจอีหยังล่ะครับสิบ่ฮู้จักเรื่องโควิดอีหยังเรียนก็เรียนทหาร <laughs> เรียนทหารทหารเรียนมาทำสงคราม เนี่ยเพิ่นก็ถนัดในการซื้อรถถังถนัดในซื้อเครื่องบินถนัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ยเอาคางเขาถูพยายามอธิบายว่าเรือดำน้ำจังสันจังสี่มีประโยชน์ต่อประเทศไทยคันว่ามีเรือดำน้ำประเทศชาติที่เสียเอกราชไอ้ยังทั้งนั้นคันอธิบายว่าเนี่ยว่าผมอาจจะว่าเกินเลยไป ความบ่จำเป็นมาอธิบายให้มันจำเป็น ฟังย่ำได้ <laughs> กับว่ามีผู้ใดเข้าใจหรอกครับเพราะฉะนั้น พระท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ออกไปซะครับ ออกไปซะ โอ้ย ว่าสิว่าเบาหยาบแล้วครับกูเลยเหม็นหนามึงหลายครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ